เอาละผมสวัสดีครับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel เจ้านี่ฮะเราอยู่เกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ผมจำได้ว่าไอกิจกรรม ผีเสื้อโมนาดตัวนี้เนี่ยน่าจะหมดวันอาทิตย์นะน่าจะหมดวันนี้ตอน หมดพรุ่งนี้ตอน 7 โมงอ่ะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะในกลุ่มเขาบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะกิจกรรมน่าจะหมดพรุ่งนี้ตอน 7 โมงอ่ะ เนี่ยแหละแล้วผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูหน่อยซิตอนแรกว่าจะไม่เก็บมันแล้วนะแต่แบบก็เข้ามาเล่นๆเฉยๆนะตอนนี้เราก็มีแมงป่องผมไม่ได้เก็บแมงป่องนานมากนะเดี๋ยวลองไปเก็บดูว่ามันจะได้อะไร เดี๋ยวเราไปฆ่ามดแดงก่อนอื่นไปจัดการมันไอ้มดแดงเนี่ยนี้ง่ายๆนี่สูตรนี้ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากโอ้แต่ว่าหลบมดให้ดีนะอย่าโดนมันกัดนะถ้าโดนมันกัดนิดเดียวนี่คือเรียบร้อย นี่สูตรนี้เข้ามากัดที่ตรงนี้เลยนะ มันจะได้รวดเร็วครับ มาดูซิว่าผมจะซัมมอนได้สักตัวหนึ่งไหม เหลืออีก500แต้ม อีก400กว่าแต้มอ่ะเกือบ500แต้มโอ้โห ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปฆ่าไอ้นี่ก่อน ฆ่าตั๊กแตนตัวนี้ก่อนตั๊กแตนเขียว เฮ้ยเดี๋ยวเขามาเก็บขายเดี๋ยวขอฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน ฆ่าไอ้แมงป่องตัวนี้ จัดการเลยไหมจัดการเลยดิ ผมจำท่ามันไม่ค่อยได้ว่ะเดี๋ยวคงนึกออกเองอ่ะถ้าเอ้ยท่านี้ต้องหลบครับท่านี้ต้องหนีอย่างเดียวฮะ หนีอย่างเดียวฮะรอดไหมเนี่ยมดผมพรึบน่าจะมีตัวตายไปบ้างนั่นไงเหลืออยู่14ตัว โห ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอ้ยมันตะบัดหางตะบัดหางไม่ค่อยน่ากลัวครับหลบได้ง่าย ท่าที่มันน่ารำคาญที่สุดคือท่านี่ไงมันพ่นอีกแล้วครับ คือมันหลบไม่ได้ครับผมมันต้องวิ่งหนีอย่างเดียวอะแล้วเราไม่รู้ระยะด้วยว่าเราต้องวิ่งหนีไกลสักแค่ไหนถึงจะพ้นน่ะนึกออกไหมคือเราต้องวิ่งเรื่อยๆอะจนกว่ามันจะหมุนเสร็จอะท่าต่อครับคือผมต้องวิ่งหนีเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมุนเสร็จอะท่านี้ก็แค่พุ่งฮะก็ไม่เป็นไรก็แค่หลบมาด้านข้างของมันมันจะโจมตี2ท่านะต้องระวังนะครับมันจะโจมตี2ท่าต่อเนื่องกัน นี่อีกแล้วมันหมุนอีกแล้วนี่เห็นไหมเราต้องรอให้มันหมุนเสร็จเราถึงจะเข้าไปได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าระยะหมุนของมันอะไกลสักแค่ไหน ท่านี้พุ่งเอ้าเกือบโดนเกือบโดน พุ่งไม่โดนกัดต่อครับ โหเอ้ยฝนตกว่ะเอาอีกแล้ว มัน ผมเบื่อมากเลยโอ้ตายหมดมดตายหมดเรียบร้อย โอ้ เหลือ6ตัว <laughs> เจริญละ6ตัวเอ้ยมันพ่นอีกแล้วอ่ะอ้าวตายด้วยเอาผมก็ตายโอ้ไม่เป็นไรมาใหม่ครับเวลาฝนตกเนี่ยมดเราจะเดินช้ามันจะทำให้หลบท่าไอ้นั่นมันไม่ได้อ่ะดูดิผมวิ่งมาถึงตัวมันแล้วนะแต่ว่ามดผมยังเดินอยู่เลยอ่ะ เนี่ยแล้วมันจะเราจะไปหลบอะไรมันได้วะอย่างนี้เนี่ยมันก็ตายดิเราจะรอฝนหยุดไหมแล้วค่อยฆ่าต่อโอเคเดี๋ยวเรารอฝนหยุดแล้วค่อยฆ่ามันต่อแล้วกัน โอเคฝนหยุดแล้วเราโจมตีมันต่อครับผม เฮ้ย อย่าพ่นนะมึงจะโจมตีท่าไหนก็ได้ขอแค่อย่าพ่นนะนึกออกไหม มันนี่ท่าอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหลบมา ผมยังไม่เคยผ่านปูเลยนะ ตั้งแต่ปูอัปเดตมาเนี่ย ผมยังไม่เคยลงผ่านเลยอะ เดี๋ยวผมว่าจะไปฝึกอยู่ ว่าจะกลับมาฝึกแล้วก็มา stream นะ แต่ว่าตอนนี้ผมมี plan ที่จะเล่น Apex Legends น่ะ คือผมเล่นแล้วมันดีอ่ะ เอ้า โอ้ มันก็เกิน ดูมันตกอีกแล้วครับ โอ้โห ฝนตกต่อเนื่อง2รอบอ่ะ เคยมีไหม ไม่เคย ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย กว่ามันจะตกได้ ฝนเนี่ย โอ้โห มันก็เหมือนมันจะแกล้งเรานะ เราไม่อยากให้ฝนตกน่ะ ผมว่าตายหมดแน่หมด เรียบร้อย ไม่เหลือหรอก นั่นไง มันแกล้งหรือเปล่าวะ รอบนี้ตายชัวร์ครับ มาดูว่าเราจะได้ มันพ่น ปล่อยให้มันพ่นไปเลย นี่ตายก่อนพ่น ได้มา400ขาแมลงถือว่าเยอะพอสมควรนะ แล้วหลังจากนี้ผมจะเดินเก็บลูกเอคอน มันน่าจะได้มาอีก เท่าไหร่วะ 250 แต้ม แล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีนึงว่าเราจะไปเก็บแต้มจากอะไรดีไป ลูกที่1 เก็บไป เรียบร้อย ลูกที่2 เจอแล้วเก็บไป ลูกที่3ครับ 4 6 ต่อเลย 7 ก็มาครับ ลูกที่8 เลยละกัน 9 ฮะ แล้วก็ลูกสุดท้าย ลูกที่10 ครับ เรียบร้อยครบ 10 ลูกแล้ว ลูกเอคอนถูกไหม เรามาดูตรงนี้เช็คดูซิ เรียบร้อยครับ 10/10 หลังจากนี้เรามีกี่แต้มแล้ว มี 753 แต้ม ขาดอีก 247 แต้ม แล้วเราจะไปหามาจากไหน 247 แต้ม ถามว่าเยอะไหม มันเยอะมากๆเลยนะ การที่เราจะหาได้เนี่ย คือเหลืออยู่2ทางก็คือดูโฆษณากับเก็บพีโรโมนครับ แล้วก็ไปเก็บเพี้ยกระโดด เพี้ยกระโดดก็จะมีแค่10 แต้มเองอะ สูงสุดนะ เท่าที่จะทำได้ก็คือ 10 แต้ม มันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่อะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะพยายามเก็บให้เต็มได้หรือเปล่านะ คือผมก็ว่าจะดูโฆษณานั่นแหละ ดูโฆษณาเอาง่ายกว่า หรือไม่ก็ตี PVP ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บครบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ตอนที่ผมเก็บครบแล้ว เดี๋ยวผมจะมาโม้ให้ฟังว่าผมทำอะไรบ้างระหว่างที่เก็บเนี่ย ว่าผมไปตีมากี่รอบ ผมไปดูโฆษณามากี่ครั้ง โอเคไป โอเค ตอนนี้ผมก็ทำการเก็บ แต้มมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้มี 920 แล้ว ผมคิดว่าผมจะใช้เพชรซื้อเอาแล้ว เพราะว่าผมขี้เกียจเก็บแล้ว มันเยอะเกินนะ ตอนนี้ผมเก็บแต้มโดยการดูโฆษณาเอานะครับผม โฆษณา1อันเนี่ยจะใช้เวลา 30 วิสูงสุดนะ 30 วิ แต่ว่าบางทีเราเจอโฆษณา 10 วิ 15 วิอะไรเงี้ย ก็โชคดีหน่อย ก็จะได้แต้มเร็ว แต่ถ้าเรา PVP เนี่ย PVP รอบนึงน่าจะใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆเลยนะ กว่าจะ PVP จบ ผมแนะนำว่าถ้าใครไม่ค่อย ถ้าใครต้องการความรวดเร็วในการเก็บแต้มให้ดูโฆษณาเอาจะเร็วกว่า อันนี้ผมก็ดูโฆษณามาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะ ก็ได้แต้มมาจากเท่าไหร่วะ จาก 700 ใช่ไหม 700 กว่าๆมาเป็น 900 จากตรงนี้ ก็เนี่ยได้เหรียญอันนี้มาเยอะเลย นะการดูโฆษณาก็ดีอย่างหนึ่งมันได้เหรียญที่เราเอาไป PVP ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เพชรแล้วกัน ปรับ80เพชร confirm ปึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเต็ม 1,000 แต้มทันทีครับเราก็สามารถกด Attract เพื่อที่จะเก็บไอผีเสื้อ โมนาดไปเราเก็บกันเลยดีกว่ามับ นี่วิธีการเก็บผีเสื้อโมนาดนะ เราจะต้องเก็บตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนเช้ามันจะบินอยู่แบบนี้มันจะตีไม่ได้เนี่ยเห็นไหมผมเรียกมดมาเนี่ยกดโจมตีมันไม่ได้เลย เราต้อง รอเป็นตอนกลางคืนเท่านั้นมันถึงจะลงมาที่พื้นนะฮะโอเคเราก็รอไป ไม่นานครับเดี๋ยวเป็นตอนกลางคืนแล้วเราก็ เรียกลูกน้องของเราเนี่ยมาฆ่ามันได้เลยโอเค เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนกลางคืนกันไป โอเคเนี่ยตอนนี้มันจะเริ่มมืดแล้วครับแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะโจมตีได้เห็นไหมเนี่ยถ้ามืดแล้วมันจะโจมตีได้นะครับผมก็ อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรก็ฟังไว้นี่เราก็จัดการมาเลยฮะจัดการมาเลยฮะเดี๋ยวเราจะเก็บ มันมาเชยชมสัก1วันพอนะเดี๋ยวเราค่อยลบออก <laughs> เพราะว่าไม่ที่จริงก็ไม่ได้ใช้แต่ว่า กลัวน้องๆคิดถึงไงก็เลยแบบ มาไหนๆเขาก็มีกิจกรรมแล้วมาร่วมกิจกรรมสักหน่อยสิเก็บให้ได้สัก1ตัวดิ ถามว่าโมนาดเนี่ยมันจำเป็นไหมก็จำเป็นแหละเนาะแต่ว่าสำหรับผมมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้วโอเคใกล้จะตายแล้วฮะ เรียบร้อยเดี๋ยวแคปครับปึ๊บก็รอมันแคปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่มันก็จะใช้เวลาแคปเนี่ยมันก็จะนับถอยหลังอยู่อย่างเงี้ยครับผม เวลาตรงนี้เต็มปุ๊บเนี่ยก็จะแคปเสร็จมันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋า ตรงนี้ของเรานะฮะเอ้ยเดี๋ยวผมผสมไอ้นี่เล่นดีกว่า ผสมไอ้ตัวนี้เล่นดีกว่า ถ้าเป็นไปได้อยากทำ3ดาวแล้วเอาไปทดสอบกันเนาะ ปึ๊บแต่ทำ3ดาว ผมว่ามันต้องใช้เพชรอะเพราะว่าคุณคิดว่ามันจะติดไหม แล้วผมไม่มีโอกาสแก้ตัวด้วยนะ ผมไม่มีโอกาสแก้ตัวด้วยผมก็เลยไม่อยากที่จะเสี่ยง ทำแบบไม่ใช้เพชรอะนึกออกไหม เนี่ยมัน 57% น่ะ ถ้าผมทำแบบไม่ใช้เพชรเลยอะ มันก็คือ 50-50 อะครึ่งๆอะผมเลยไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าผมมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเพราะว่ามันหมดกิจกรรมไอ้ตัวนี้แล้วไง ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวไปเติมเพชรได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปเจอกันนะตอนที่ผม ก็110 บาทถามว่าเยอะไหมก็ เยอะช่วงนี้ไม่มีตังค์เลย <laughs> ถ้าเป็นช่วงที่มีตังค์ก็ ไม่เยอะแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าเยอะ โอเคเดี๋ยวเรารอมันแคปจนเสร็จนะฮะ เรียบร้อยครับ แคปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเราแล้ว Butterfly added to your army เดี๋ยวนี่ army ปึ๊บ นี่ไงไหมมาอยู่แล้ว1ดาวเนี่ย แค่นี้แหละ จุดประสงค์ของเราในวันนี้ก็คือเนี่ย มาตามล่าหาโมนาดนะ เพื่อที่จะ ร่วมกิจกรรมสักหน่อยแล้วกันนะ นานๆดีเขาจะจัดกิจกรรม เร็วๆนี้เหมือนใกล้จะเป็นกิจกรรมครบรอบ 2 ปีของเกม Pocket Ants นะ ก็รอดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นอีก ผมว่าต้องมีกิจกรรมดีๆแน่เลย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแจกของฟรีบ่อยนะ แต่หลังๆมาแบบค่อนข้างที่จะให้เติมตังค์ <laughs> ไม่เป็นไร แล้ววันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel เรา สวัสดีผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วไปเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย